สมน้ำนะครับผมนะก็วันนี้หน่วยเกมเซียมเป็นนะเป็นแบบแซนแบบเอาน้ำแบบผสมกันนะอะไรนะใครเคยเล่นเกมจะรู้ดีว่ามันเล่นยากอะ ตบหัวเลยเนี่ยอะไรเนี่ย กดนะ เนี่ย สิว เชื้อโรค ไม่เกี่ยวจากเชื้อโรค กินน้ำแล้วมีเชื้อโรควันเนี้ย สุดยอดไปเลย มาแล้วมาแล้ว ขอน้ำนี่กันบ่าย สี่นี่ นี่ฉันบอกเลยว่าต้องกินน้ำมะนาว นี่แล้วก็ส้มฉันบอกเลยว่าส้มที่ฉันพูดนะให้หยุดเนี่ยมันหยุดจริงนะฮะ ส้มแล้วก็ น้ำมะพร้าวนะคะ
ใช้ขนมไข่วาง
โอ้แขนยืดขนาดนั้นแม่นาคพระโขยง ฉันบอกเลยว่าจะตักน้ำแข็งเอาไว้นะคะ ไม่ได้จะชิมอะไรต้องตักน้ำไว้ก่อนแล้วก็เทอ่ะ แล้วก็เทน้ำมะนาวไปหนึ่งหยด หนึ่ง แล้วก็เทน้ำปั๊บ โอเคเต็มละ ขยาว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  ไม่ใช่ขยาวเลยพูดหา เอาเฮ้ยเจ๊ไปหน่อยเอ้า เจ๊ เจ๊ เจ๊ทำไมในหน้าเป็นหมาเลย ขยับเป็น นี่เขย่าเหรอเนี่ยอ๋อใช่แหละเขย่าเกินไปไม่ทำให้รู้จิตกิยาเลยอะ ทั้งแรกฮะเราจะต้องเติมน้ำน้ำเอาเอาไหนไปด้วย เอาไวน์สุดพิเศษที่ฉันได้ผสมมาครับ ไวน์ สักก็ประมาณนี้แล้วก็ส้มนะที่ฉันพูดว่ามันไม่หยุดเนี่ย <laughs> เสียงผู้ผู้หญิงไง ส้มเนี่ยก็คล้ายเหมือนเอิมไม่คนนั้นนะที่บอกว่าเล่าให้ฟังว่าเขาบอกว่าให้ส้มหยุดมันหยุดจริงอะ แล้วมันคนละเรื่องแล้ว ใช้น้ำกระดูกนิดนึงอ่ะสองหยดสองหยดแล้วกันนะ โอ้โหเฮ้ยน้ำพิเศษแน่เลยเจ๊ลองกิน มาแซะมือเขือ ดีมากเลย อืม ว้าวโอ้โห เจ๊มีความสุขขนาดนั้น สุดยอดไปเลยเจ๊ชอบที่ผมทำด่ะ ว้าวเจ๊เขาชอบเฮ้ย น้ำบอกแล้วมันเป็นสีน้ำเงินน่ะมันมีประโยชน์ไหมน้ำเป็นสี น้ำเป็นสีไม่ใช่ยาพิษนะมีประโยชน์แจ้ง เออถ้าเป็นสีม่วงคือมีพิษด้วยงั้นไปกินดิ ถ้าเป็นสีแบบใส่ลุงใส่ลุงนี่น่ากินอ่ะ หิวเว้ยขอเอิม นี่เลยนะก็เทน้ำสักสองหยดนะครับแล้วก็ก็ก่อนอื่นให้เราจะต้องเอาน้ำมะนาว ตาไฟทองแล้วก็ หอยนะครับผมนะหอยตำน้ำมม แล้วก็อืมน้ำมะพร้าวที่ฉันคือขนมาเองเอ๊ะเดี๋ยวผมพา ป้าปวะเนี่ย โอ้ไม่หลายนี่สีไว้ผมเปลี่ยนหน่อย เจ๊ คุณป้าครับบอกเลยว่าคืนนี้เราต้องสนุกอีกแก่ยิ่งเยอะแยะแก่กินเชิงเป็นเนี่ยมันสิ่งที่มีประโยชน์แขนยาวเป็นแม่นาคเลยเหรอ หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะ สับเป็นผักสลดแล้วก็ เพิ่มเติมนะครับ ฮะเอาสีม่วงอีกแล้ว ดูดิเจ๊ทำหน้าอืมใช้มือกลัว ไม่มีอะไรนุ่มเลย เจ๊อร่อยไหมเนี่ย อืมอร่อยว้า <laughs> คุณยอดมาเลยเจ๊เอาเจ๊ตายหนูปลาหมึกเฮ้ยคุณสวยมาเป็นแม่ของพี่มาไง เจ๊ คุณผู้หญิงครับคุณเนี่ยหนูไม่ว่าอยากตลกที่มันมีน้ำนะคะ คือคุณป้าเนี่ยเขาคิดมากเกินไปว่าตัวเองเป็นสาวสวยอะแก่แล้ว เออ แต่ว่าหน้าตามัน ดูแบบสาวๆนิดนึง เฮ้ยใครก็ได้ตั้งเซงเปนมาใหม่ซิไอ้เซงเปนเนี่ย เออแค่มาใหม่เองครับผมว่าไปเลย ตอนอื่นฮะเราต้องสนมน้ำนิดหนึ่งเพราะว่าเราเป็นผู้ชาย จะไปได้ของผู้หญิงมันต้องท้องนะครับตอนอื่นเราใช้น้ำมะนาวอย่างเดียวนะครับตอนอื่นเราจะต้องเปลี่ยน นี่เลยครับผมน้ำนี่เลยอ่ะถึงปิดสีนะครับ เสียเป็นแต่ว่าร่างกายเป็นผู้หญิงแต่เสียเป็นผู้ชายเพราะว่าผมคือไอ้ตูด <laughs> ทำอะไรมา เอานี่ไปเลยนะมะนาวไปเลยน้ำมะนาวไปเลย เจ๊ต้องกินแบบ ต้องขยาว แล้วก็สตรอเบอรี่อ่ะผักกระโดดด้วย เจ๊ต้องแบบภูมิใจ ขี้ชัดๆเลยเนี่ยขี้ออกเป็นขี้เลยเยี่ยวเนี่ย เยี่ยมเลยนะครับตอนนี้เราลงไปแล้วอ้าว ว้าย โอ้ เอา โอ้โห หน้าเลย ไอ้ดำปากเป็ดแล้วเนี่ย เจ๊หน้าแก่เร็ว แค่ทำในสารเสือสม โอ้สักสี่พันบาทผมไม่งูโซ่สับนะฮะสี่พันบาทอย่าไปซื้อฮะเสียตังค์เอาไปกินแต่ข้าวฮะ สี่พันบาทนี่อย่าไปซื้อมันนะครับหนูๆ ใช้น้ำมะนาวอย่างเดียวดีกว่า บอกเลยว่าน้ำมะนาวเป็นสิ่งที่มีคนกินเยอะแก้เจ็บคอแล้วก็น้ำนี้ด้วย แล้วก็น้ำนั้นด้วย ก็มะพร้าว ใส่ไปนิดนึง น้ำหอยนางรม บอกเลยว่าต้องกินเยอะกินเยอะ เจนจ้า ถ้าอาหารนี้คนสุดยอดเลยโอ้ยน้ำเยี่ยวอีกแล้วแล้วจะเยี่ยวตังเลยวันนี้ขี้เนี่ย ไม่เอาครับหนูนะหนูนะจิ้มน้ำตา เหมือนเดิมเลยเนี่ยชัดเลย หน้าแก่ เจ๊ครับเราเหมือนหน้าตัวเองไหมครับ เจ๊ปั่นอะไรเนี่ยเจ๊เนี่ยปั่นอะไร แค่ทำให้ฉันเสียสม เขาชมให้ผมเสียสมครับ โอเคเขาคนเด็กเด็กเขาชอบจะได้จุดแชร์ด้วยอันนี้ฝุ่นเป็นลูกตามแมวเนี่ยวะเนี่ย มันคืออะไรวะเนี่ย
มีไม้นี่นั่งจ๋า ลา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 
ทีเลย มันเป็นแอปแอนโดงเลยเนี่ย โอเคเขากดไลค์กดใครชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็ไปคลิปใหม่ๆของผมสวัสดีบ๊ายบายบาย